สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2567 นะครับผม บ่ว่าจะมีหม่องใดดี หม่องใดเด็ด หม่องใดเด่น หม่องใดดังนะครับ ดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับ มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้อง มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปนะครับ คันผู้ใดยังทันได้เบิ่ง ยังทันได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับ ฝากไว้อีกจักหนึ่งช่องทางก็แล้วกัน ช่องดอลลาร์ ชาแนล หาบ่เห็นหาบ่พ้อนะครับ พิมพ์คำว่าดอลลาร์ ชาแนล เป็นภาษาไทยนะครับผม ทางช่อง YouTube มันก็จะเด้งขึ้นมา เฮาก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทุกคลิปทุกสำนักนะครับผม อาจจะมีหลายสำนักพี่น้องนะครับ ให้เลือกหนึ่งสำนักที่เฮามัก เลือกหนึ่งสำนักที่เฮาชอบนะครับผม ส่วนสำนักอื่นๆ เฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันนะพี่น้องเนาะนะครับ สำหรับ FC ท่านไหนที่สนใจแนวทางลาวฮานอยนะครับผม ก็สามารถสแกน QR Code เข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับผม ในกลุ่มจะมีการแชร์ลาวฮานอยลงไปนะครับ FC สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับผม ลาวก็จะมีจันทร์พุธศุกร์ ฮานอยก็จะมีให้เบิ่งกันทุกมื้อเลยนะครับผม คลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางอีกหนึ่งสำนักที่น่าสนใจน่าติดตามพี่น้องนะครับ เป็นแนวทางเลข 2 ตัวมาตัวนะครับผม แล้วก็จับคู่ให้พร้อมของพ่อล้านหนองลาดนะครับผม ตัวเลขแนวทางนี้ก็ได้มาจากทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่เพิ่นได้กรุณานำส่งมาให้ เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้พี่ให้น้องกับท่านผู้ชมได้เบิ่งไว้นำกันเลยพี่น้องนะครับผม ขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับผม ตัวเลขก็บ่หลายคู่บ่หลายชุดพี่น้อง ก็น่าสนใจคือกันครับผม คันมักคันชอบตรงใจโดนใจ ก็จั่งเอาไปพิจารณาเด้อนะครับผม มาเบิ่งไปนำกันเลยพี่น้องนะครับ พ่อล้านนะครับผม พ่อล้านนะครับ เพิ่นวงเล็บให้หนองลาดนะครับผม งวดวันที่ 1 ตุลานะครับ 1 เดือน 10 67 นะครับผม เพิ่นให้มานะครับ เป็นเลข 2 ตัวมาตัวนะครับ บ่รอพี่น้อง 2 ตัวมาตัวก็คือ 3 กับ 8 มา 1 ตัวนะครับ เพิ่นว่า หรือบางเทื่อมันก็มานำกันนะครับ แต่มาแท้หนึ่งตัวนี่นะครับผม จับคู่ให้นะครับผม จับคู่ให้พร้อมเลย มี 34 36 38 มี 38 พร้อมพี่น้องนะครับ แล้วก็ 84 86 87 แปลว่าของเพิ่นเป็นหลักสิบนะพี่น้องเนาะ นะครับ มีทั้งหมดหกคู่หกชุดพี่น้อง คันผู้ใดบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่นะครับ ลองเอาตัวเลขสองตัวมาตัวนะครับ ไปจับคู่เองได้เด้อนะครับผม คันตรงใจโดนใจนะครับผม นี่ครับ ถ้า FC ท่านใดนะครับว่าหกคู่มันหลายโพดนะครับ ขอแบบเน้นๆนะครับ เพิ่นเน้นมาให้พร้อมสองคู่นะครับผม 38 กับ 36 นะครับ พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกันพี่น้องนะครับผม คันมักคันชอบตรงใจโดนใจนะครับ ก็จั่งเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ คันบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ดูไว้ไม่เสียหายนะครับผม ขอบพระคุณทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนล เอามาฝาก FC พี่น้องนะครับผม แล้วครับขอบพระคุณพ่อล้านหนองลาดนะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ให้กับ FC ให้กับแฟนคลับนะพี่น้องเนาะนะครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนล ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้สู่คน ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง แล้วก็อย่าลืมพี่น้อง รอติดตามรับชมคลิปหน้า ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับ คลิปนี้เป็นของพ่อล้านหนองลาดนะครับผม งวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2567 พี่น้องแคปหน้าจอเลย แล้วพบได้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ